รุ่นที่ เจ็ดสิบแปด นะครับของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร
แล้วก็มีเม็ดตานะครับสองข้างสองข้างนี้มีเม็ดในตาอยู่นะครับนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ การต่อโค้ดด้วยมือด้วยมือนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงเส้นขอบตรงนี้นะครับ บริเวณเส้นนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ มาดูที่เบอร์ตัดนะครับ สุดท้ายนะครับ ให้ดูบริเวณตรงช่วงหัวไหล่นี่นะครับ ตรงไหล่ตรงนี้นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่าน เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมก้างนาโคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยังอยู่กับทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่นะครับ เป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ ของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ
ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญรูปทรงกลมนะครับ เป็นเหรียญรูปทรงกลมแบบนี้นะครับ พิมพ์ด้านหน้านะครับ ก็เป็นพิมพ์ของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ หันหน้าตรงแบบนี้นะครับ ครึ่งองค์นะครับ ข้างล่างระบุพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับรุ่นนี้ก็มีตอกโค้ดด้วยนะครับ เป็นโค้ดตัวนะนะครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับพิมพ์ทางด้านหลังนะครับ ตรงกลางนี่ครับเป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาองค์ใหญ่นะครับ ล้อมรอบด้วยพระปิดตาองค์เล็กนะครับ อย่างนี้นะครับ ข้างนอกนี้เป็นพระปิดตาองค์เล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นอักขระคาถานะครับ ประจำตัวของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ ข้างล่างนะครับ ระบุนะครับ ครบรอบ เจ็ดสิบหก ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ
สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างถวายโดยคุณมานิตลิ้มเลิศเจริญวานิชนะครับ แจกในงานฉลองอายุครบ เจ็ดสิบหก ปีของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ ยี่สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ และสำหรับเนื้อที่จัดสร้างนะครับ ก็มี เนื้อเงินนะครับ มีเนื้อนวะโลหะ แล้วก็มีเนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับ
สำหรับวิธีดูนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็พยายามนะครับจำพิมพ์หน้าของพระอาจารย์ให้แม่นนะครับ พิมพ์หน้าพระอาจารย์จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าท่านก็จะ เรียวๆนิดนึงนะครับใบหน้านะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้าของพระอาจารย์นะครับชัดๆนะครับ แล้วก็มีเม็ดตานะครับสองข้างสองข้างนี้มีเม็ดในตาอยู่นะครับ มีเม็ดในตาอยู่นะครับ แล้วก็นะครับเส้นขอบตานะครับตรงข้างบนนะครับ เส้นขอบตาข้างบนจะเรียวๆคมๆนะครับ เป็นจั่วขึ้นมาอย่างนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ เส้นขอบตาเรียวๆคมๆนะครับ ลักษณะของโค้ดนะครับ นี่โค้ดนะครับ ลักษณะของโค้ด บางองค์ก็ตอกเต็มนะครับ บางองค์ก็ ตอกไม่เต็มนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ การตอกโค้ดด้วยมือด้วยมือนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ลักษณะโค้ดนะครับ สำหรับพิมพ์ทางด้านหลังนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงเส้นขอบตรงนี้นะครับ บริเวณเส้นนี้นะครับต้องเป็นเส้นเดียวกันนะครับ วิ่งตรงนะครับ จะไม่หนาขึ้นไปนะครับ เส้นขอบบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นขอบเหรียญนะครับ จะวิ่งเป็นเส้นเดียวกันมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ถ้าหนาขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ถ้าหนาๆเลยนะครับ เก๊นะครับ ต้องเป็นเส้นเดียวกันนะครับ วิ่งมาอย่างนี้นะครับ เส้นขอบเหรียญนะครับ ทางด้านบน นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีเส้นแตกนะครับ เส้นแตกวิ่งนะครับ จากตรงนี้นะครับ ลงมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เส้นแตกนะครับ แบบนี้นะครับ แตกวิ่งนะครับ ทะลุขอบเหรียญลงมา ถึงนี่นะครับ แบบนี้นะครับ มือนะครับ มือของพระปิดตาองค์ใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนิ้วแทรกเข้ามานะครับ มันถ้าดูดีๆนะครับ มันก็จะติดกันนะครับ เรียงติดกันจะไม่แยกห่างนะครับ มือที่ปิดตานี่นะครับ ถ้าส่องดูครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนิ้วที่แยกออกมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มือปิดตา ตรงสังกตินะครับ ปลายสังกติ จะลงมาถึงสะดือพอดีนะครับ แบบนี้นะครับ ปลายสังกตินะครับ สุดท้ายนะครับ มาดูที่เบอร์ตัดนะครับ สุดท้ายนะครับ เบอร์ตัดทางขวามือเราก่อนนะครับ พลิกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ให้ดูบริเวณตรงช่วงหัวไหล่นี่นะครับ ตรงไหล่ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าโลนี่ครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นรอยตัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องนิดนึงนะครับ ลงไป นะครับ รอยตัดแบบนี้นะครับสำหรับเบอร์ตัดนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ นี่นะครับ สำหรับเบอร์ตัดทางซ้ายมือนะครับพลิกขึ้นมาครับ ไล่ลงมาตั้งแต่ นี่เลยนะครับ ห่วงเหรียญนะครับ ไล่ลงมาเลยครับ จะเป็นแฉกๆนะครับ ตัดเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เบอร์ตัดฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลงมานะครับ นะครับ เด่นสุดนะครับ เด่นสุดก็อยู่ประมาณไหล่ครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับเบอร์ตัดนะครับ
ครับก็เป็นทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอีกหนึ่งรุ่นนะครับทำเนียบเหรียญรุ่นที่เจ็ดสิบแปดนะครับหลังพระปิดตานะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายคลิปแล้วนะครับฝากทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องของผมไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ